หลังจากที่ส่งลูกสาวไปโรงเรียนแล้ว คุณแม่ก็ฟ้าวมาเข้าสวนต่อเลย มื้อนี้ก็ตั้งใจว่าสิมาเอาหุ่นหญ้าออกจากบักแตงกวาให้มันแล้วเนาะจ้า เฮาก็ได้ปลูกถั่วกับแตงกวาน่ะรวมกันทั้งเบิดสามแถวเนาะ หากแต่ว่าก็เอาหุ่นหญ้าออกบ่ทันเบิดเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยสิมาเสียออกให้มันเบิดจ้า หญ้าส่วนมากนี่ก็จะเป็นหญ้าหวายแล้วก็หญ้าแห้วหมูเนาะจ้า แตงกวาที่เฮาปลูกตอนนี้ก็เริ่มใหญ่พอใส่ปุ๋ยแล้วเนาะ หากแต่ว่าเฮาสิมาขุดหญ้าออกก่อนเนาะจ้า เฮาจั่งสิเอาฝุ่นขี้งัวน่ะมาใส่ ถ้าเฮาสิเอาฝุ่นใส่เลยบ่เอาหญ้าออกจั่งซี้ เดี๋ยวหญ้าก็สิงามกว่านั่นเนาะค่ะพี่น้อง วิธีการเอาหญ้าออกของเฮา เฮาก็จะเอาเสียมน่ะขุดออกแบบนี้เลย ก็เพราะว่าฮากมันเลิกเนาะจ้ะพี่น้อง คันเฮาสิเอาเสียมถากซื่อๆ ฮากมันก็บ่ออกนำเนาะ แล้วคันเฮาเหลือฮากไว้จั่งซี้ มันก็จะเกิดมาคือเก่าเนาะ เฮาก็เลยต้องขุดออกให้มันเบิดเลย แม่นแท้หญ้าที่เกิดใกล้ผักของเฮา เฮาก็แฮ่งต้องเอาออกเนาะ ว่าซั้นมันก็จะงำผักของเฮาเนาะจ้า มันก็จะเฮ็ดให้ผักของเฮาน่ะบ่งาม บ่ว่าเฮาจะปลูกผักอิหยังก็ตามแต่ เฮาก็ต้องดูแลเอาใจใส่เขานำแหน่เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาดูแลดีผลผลิตก็จะดีนำเนาะจ้า ตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นสูงแล้วเนาะ เริ่มสายเติบแล้ว ก็เริ่มจะฮ้อนแล้วเด้อบัดตานี้ มื้อนี้แดดก็ออกแฮงๆ เนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งทรงแล้วก็คือสิเซาหนาวแล้วล่ะคือ แต่ถ้าว่าเซาหนาวเลยก็บ่แม่นเนาะจ้า ก็จะมีหนาวเนาะยามเช้ากับยามแลงอยู่ ส่วนยามมื้อเว็นก็จะแดดเปรี้ยงๆ แล้วก็ฮ้อนแบบนี้เลย ขุดหญ้าออกแบบนี้มันก็ดีคือกันเด้เนาะจ้า แนมเบิ่งแล้วมันแปนดีแหม แล้วมันก็แนมเบิ่งงามหูงามตาดีนำเนาะจ้า ทีแรกน่ะก็บ่ได้ว่าสิขุดหญ้าออกปานนี้เด้ ก็ว่าจะเอาแต่หญ้าที่มันเกิดในผักของเฮาออกซื่อๆ เนาะ เพราะว่าหญ้ามันเกิดหลายแฮง แค่คิดก็ท้อแล้ว บัดทีนี้ก็เลยคิดไปคิดมาเนาะ เฮาก็อยู่บ้านซุมื้อนี่หว่า คันเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ มันก็คงสิแล้วหวา หลังจากนั้นเฮาก็ลงมือเฮ็ดเนาะจ้า แต่ว่าก็ขุดหญ้าได้มื้อละน้อยดอกเนาะค่ะพี่น้อง แต่ถ้ามื้อใดลงมือเฮ็ดแต่เช้านี่ก็จะขุดได้หลายอยู่ แต่บางมื้อมันสายเนาะ มันฮ้อนแดดก็บ่ได้เฮ็ดก็มี ก็นี่ล่ะค่ะเนาะ เขาว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น มันก็แม่นอีหลีเด้ ตอนนี้แดดก็เริ่มจะฮ้อนแฮงแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็จะเฮ็ดเอาส่ำนี้ก่อนเนาะ แต่ก็ถือว่าเฮ็ดได้หลายเติบอยู่เด้อนี่ ส่วนหญ้าที่เฮาขุดออก เฮาก็จะตากแดดไว้นี่ล่ะเนาะ ก็จะตากแดดไว้ให้มันแห้งก่อนเนาะจ้า เฮาจั่งสิเอาไปจูดถิ่ม แล้วก็มื้อแลงพุ้นล่ะเนาะจ้า เฮาจั่งสิเอาฝุ่นขี้งัวน่ะมาใส่แตงกวาของเฮา พอแต่ออกจากเวียกในแดดแล้ว บัดทีนี้เฮาก็จะไปเฮ็ดเวียกในฮ่มต่อเด้บัดนี้ แต่ก่อนที่สิไปเฮ็ดเวียกเนาะ เฮาก็จะขอมานอนอู่ก่อน มานอนเอนหลังเอาแฮงก่อนจ้า เพราะว่าตอนที่เฮานั่งขุดหญ้าแหมปวดหลังบักคักเลย ก็เลยสิมานอนเอนหลังสักแป๊บหนึ่งก่อน จั่งสิไปเฮ็ดเวียกต่อเนาะจ้า พอแต่นอนเซาเมื่อยเซามีแฮงแล้วเนาะ บัดทีนี้เฮาก็จะมาเทข้าวโพดสับน่ะให้งัว มื้อนี้เฮาก็ได้เอางัวไว้อยู่คอกสองโตเนาะ เนื่องจากว่าเฮาให้คุณหมอน่ะมาผ่าสะดือให้งัวน้อยเนาะจ้า ก็คือว่างัวน้อยเพิ่นเป็นถุงน้ำในสะดือนั่นแหม เป็นตั้งแต่น้อยๆ เลย ภาษาบ้านเฮาเนาะ เพิ่นก็จะเอิ้นว่าสะดือโป่งนั่นล่ะจ้า คุณหมอบอกว่าต้องผ่าเท่านั้น คันบ่ผ่าก็คือบ่หายเด้ แล้วถ้างัวของเฮาใหญ่กว่านี้ กินน้ำกินอาหารเก่งกว่านี้ ถุงน้ำมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เฮาก็เลยตัดสินใจให้หมอมาผ่าให้เลย แต่ว่าก็ผ่าได้เป็นอาทิตย์แล้วแหละ แต่ว่าคุณหมอน่ะบ่ทันให้เอาออกไปท่ง เพราะว่าย้านหมู่แล่นซนหรือว่าแล่นตำจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวแผลสิบ่หายง่ายจั่งซี้นะ ก็สิเอาไว้ในคอกจนว่าแผลหาย จนว่าตัดไหมแล้วพุ้นล่ะจ้า จั่งสิได้เอาออกเนาะ หลังจากที่เอาข้าวโพดสับให้งัวแล้ว บัดทีนี้เฮาก็จะมาเฮ็ดเวียกต่อเลย ก็นี่แหละจ้า เวียกในฮ่มที่เฮาว่าเมี้ยนขี้งัวนี่ล่ะจ้า ช่วงนี้งัวก็จะอยู่แต่ท่งเป็นส่วนมากเนาะจ้า ขี้งัวก็เลยสิบ่ค่อยหลายปานใด ที่เห็นขี้งัวในคอกนี่ก็คือ 2 มื้อเด้ เฮาจั่งเมี้ยนเทื่อหนึ่ง ถ้าเฮาสิเมี้ยนมื้อละเทื่อจั่งซี้มันก็น้อยโพดเนาะ มันก็โซกได้บ่เต็มรถจั่งซี้นะ ปกติแล้วนะเฮาก็จะเก็บซุมื้อนั่นล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาจะมาปรับเปลี่ยนใหม่เนาะ จากที่เก็บซุมื้อก็จะมาเก็บมื้อเว้นมื้อจ้า คอกงัวของเฮานี่ก็จะเป็นคอกปูนเบิดเลย เวลาเมี้ยนขี้งัวจั่งซี้ก็จะเมี้ยนง่ายแฮงค่ะพี่น้อง เฮาก็แค่เอาพลั่วน่ะโซกต่อมๆ กัน แล้วก็ตักใส่รถแบบนี้เลยจ้า ง่ายคือหยังนี่ แต่กี้คอกงัวของเฮาน่ะก็จะลาดพื้นครึ่งหนึ่งเด้ ก็จะเป็นดินครึ่งหนึ่ง แต่เฮารู้สึกว่าเป็นดินน่ะมันเมี้ยนยากแหมค่ะพี่น้อง เวลาเฮาโซกขี้งัวจั่งซี้เนาะ ดินมันก็จะขึ้นมานำ แล้วทีนี้เมี้ยนซุมื้อเนาะ เมี้ยนไปเมี้ยนมาดินก็หายครึ่งคอกค่ะพี่น้อง เฮาก็เลยตัดสินใจลาดพื้นเบิดเลย การที่เฮาลาดพื้นเบิดเลย มันก็จะมีข้อดีข้อเสียของมันคือกันเนาะค่ะพี่น้อง ข้อเสียของมันเวลางัวย่างก็อาจจะเจ็บตีนแหน่ เวลานอนจั่งซี้ก็อาจจะเจ็บโตแหน่เนาะจ้า แต่ข้อดีก็คือเวลาทำความสะอาด มันทำความสะอาดง่าย แล้วคอกงัวของเฮาก็สะอาด บ่จื้นบ่แฉะเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเนาะจ้าว่ามักแบบใด แต่บางคนเพิ่นก็อาจจะมักเป็นพื้นแบบดินก็มีเนาะจ้า ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ หลังจากที่ทำความสะอาดเก็บขี้งัวออกเบิดแล้ว คอกงัวก็จะได้ประมาณนี้เลย ส่วนน้ำในเฮาก็จะเฮ็ดเป็นท่อน้ำของไผของมันแบบนี้เลยจ้า ก็จะเฮ็ดก๊อกปิดเปิดของไผของมันเนาะจ้า ง่ายดี เดี๋ยวคลิปนี้เฮาก็ต้องขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวจั่งมาพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า